ถ้ามาที่ตลาดร่มสักเนี่ยต้องไปอุดหนุนกะละแมบุญเป็นชาวบ้านที่เป็นจิตอาสาที่มาร่วมกันโยมทำเนี่ยโยมไม่ได้มีรายได้นะถือว่ามาทำด้วยใจ
ถ้าวันไหนถึงวันศุกร์นี่ไม่ได้มาอยู่บ้านนี่จะหงุดหงิดแล้วอยากจะมาที่ตรงนี้แล้ว
วัดหุบกระทิงเนี่ยตอนที่อาตมามาเป็นเจ้าวาดใหม่ๆสภาพด้านหลังก็จะเป็นป่ารกไม่ได้ใช้ทำประโยชน์อะไรอาตมาก็มีแนวคิดว่าอยากจะพัฒนาพื้นที่รกร้างข้างหลังตรงนี้ให้โยมได้มาร่วมทำกิจกรรมกันก็เลยก่อตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรวิถีพุทธวัดหุบกระทิง ก็คือเริ่มแรกก็ชักชวนกันมาก็ปลูกทานตะวันก่อนแล้วพอตอนหลังก็มีการปลูกข้าวมีการปลูกผักโดยเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ มีบันได9ขั้นอย่างเงี้ยเป็นต้น
แล้วก็แรกเริ่มก็ปลูกทานตะวัน พอรู้ทานตะวันเสร็จปลูกแตงโมขายแตงโมทิ้งทำนาต่อ ก็มาหันปลูกผักอีก อาจารย์ให้ปลูกผักก็ปลูกผัก
ตอนนั้นตรงนี้มันรกนะคะก็มาช่วยกันเก็บกวาดอย่างเงี้ยค่ะมาถางหญ้าถางอะไรอ่ะมาช่วยในวัดเนี่ยค่ะช่วยกันอยู่ในนี้หลายคน
ชาวบ้านแต่เดิมส่วนใหญ่ก็จะมาทำบุญวันพระวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแต่นอกนั้นก็มีเข้ามาบ้างแต่ก็จะไม่มากทีนี้เราก็จะมีอุบายจะทำยังไงให้โยมเนี่ยเข้าวัดมากขึ้นพยายามทำให้วัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่ญาติโยมมารวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะของชาวบ้าน
ท่านพระอาจารย์พระมหาสงกรานต์นะครับท่านเป็นพระอาจารย์หนุ่มรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงพระนักพัฒนานะครับได้มีการปรึกษากับทางคณะกรรมการวัดนะครับที่จะได้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้นี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นที่รวบรวมปราชญ์ชาวบ้านนะครับและเป็นพื้นที่ให้คนในชุมชนได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันด้วยครับนับว่าเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน และก็อนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยครับ
ได้แนวคิดว่าน่าจะดึงชาวบ้านมากกว่านี้ก็เลยก่อตั้งเป็นตลาดร่มสักขึ้นมาที่เราตั้งชื่อว่าตลาดร่มสักก็เพราะว่าเราอาศัยร่มเงาของต้นสักเราจึงชื่อว่าตลาดร่มสักใครมีอะไรก็มาขายมีสินค้าทางการเกษตรใครเก่งด้านการทำขนมก็ขนมมาขาย ก็เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโยมก็มีส่วนร่วมกับวัดด้วย
ครับสำหรับชุมชนนะครับที่ได้รับผลประโยชน์จากศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับเห็นได้ชัดก็คือว่าเรามีการเปิดตลาดร่มสักนะครับหลังจากที่มีการแพร่ระบาดหนักโรคโควิด -19 นะครับหลายครอบครัวได้รับผลกระทบนะครับเราได้ก่อตั้งตลาดร่มสักนี้ขึ้นมานะครับรวบรวมร้านค้าอาหารพื้นบ้านมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาด้วยนะครับหลายครอบครัวได้มีรายได้เสริมไปเลี้ยงจุนเจือครอบครัวจากตลาดร่มสักแห่งนี้นะครับนับว่าเราก็ได้รวบรวมเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับไว้ต้อนรับท่านนักท่องเที่ยวด้วยครับ
พอมาเที่ยวเห็นก็มีแนวคิดว่าร้านกาแฟเราควรจะมีร้านค้าด้วยนะ เพราะว่าคนมากินกาแฟเนี่ยมันไม่มีร้านค้ามันก็กินกาแฟเสร็จก็จะกลับกันหมด ถ้าเรามีร้านค้าควบคู่ไปด้วยเนี่ยก็จะดีมาเริ่มแรกๆพี่ก็มาขายลูกชิ้นทอดก่อน เพราะเราคิดว่าเอ๊ะตลาดเล็กๆ น่าจะแบบลูกชิ้นทอดเนาะคนก็นักท่องเที่ยวก็จะนิยมทานกันจนกระทั่ง แม่ค้าก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เริ่มมีสินค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น ท่านก็เลยแบบปรับปรุงตลาดให้มันเป็นตลาดให้มันสมบูรณ์แบบเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ จากเมื่อก่อนที่ว่าไม่ได้มีอะไรเลย พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนป่า ตอนนั้นก็คือเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะ รู้สึกโอเคมากค่ะ รักสถานที่ที่นี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียนเก่าด้วยค่ะ
ถ้ามาที่ตลาดร่มสักเนี่ยต้องไปอุดหนุนกะละแมบุญ เป็นชาวบ้านที่เป็นจิตอาสาที่มาร่วมกัน เป็นน้ำพักน้ำแรงมาร่วมกันกวน บางคนมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ เพราะว่ากระทะหนึ่งใช้เวลา4ชั่วโมง ถ้าอยากจะให้ได้2กระทะเนี่ยก็ต้องมาตั้งแต่เช้าตีห้าก็ต้องมาแล้ว มาก่อไฟแล้วก็ต้องใช้ไฟต้องใช้ฟืนในการกวน กวนตลอด4ชั่วโมงไม่ต้องพักก็ต้องผัดกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความสามัคคี โยมทำเนี่ยโยมไม่ได้มีรายได้นะ ถือว่ามาทำด้วยใจ รายได้ที่ขายได้ทั้งหมดโยมก็เอาเป็นกองทุนไว้ทำบุญกันหมด จึงเรียกชื่อว่ากะละแมบุญ
มาทำกะละแมเนี่ยมาเกือบ2 ปีแล้วค่ะอยากจะมาทำบุญด้วยก็เลยมาช่วยเขาค่ะมาตั้งกลุ่มกะละแมขึ้นค่ะมันมีความสุขอะที่ได้มาจะได้มาเจอพวกกันได้เล่นได้อะไรกันอย่างเงี้ยได้ลำพลากวนกะละแมไปก็ลำไปอย่างเงี้ยก็มีความสุขอะจ้ะถึงจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ทำได้เพราะมันมีเพื่อนมาทำด้วยไงมีความสุขที่ว่าวันนี้กูได้มาเจอคนนี้เว้ยวันนี้ได้มาเจอคนนี้เว้ยอย่างเงี้ยอยากเข้ามาอย่างนี้ค่ะถ้าวันไหนถึงวันศุกร์นี้ไม่ได้มาอยู่บ้านนี่จะหงุดหงิดแล้วอยากจะมาที่ตรงนี้แล้ว
ส่วนใหญ่ที่เราพัฒนาเนี่ยก็อาศัยกำลังของพระเณรในวัดเป็นหลัก แล้วก็ชาวบ้านที่ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาเนี่ยก็มาช่วยในการก่อสร้างพลิกจากผืนดินที่ว่างเปล่าที่รกร้างเนี่ยเนรมิตให้เป็นสถานที่ตรงนี้ มันจะเป็นการเหมือนทำให้เขารักในสถานที่ที่เขาได้ทำขึ้นมา เอาสินค้าในสถานที่ที่เราปลูกนี่แหละเอาไปขาย แล้วก็จากญาติโยมในละแวกนี้ละแวกใกล้เคียงมาร่วมกันขายออกร้านขาย แล้วก็พัฒนามีร้านกาแฟเป็นที่พักผ่อนมาแล้วก็มีน้ำดื่มมีเครื่องดื่มไว้รองรับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดก็เข้าวัดหมายถึงว่าก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ลูกศิษย์แล้วโยมมาทานโยมก็ได้บุญด้วย คนที่เข้ามาเนี่ยมีน้ำใจมีการแบ่งปัน มีการให้ไม่ได้จะแสวงหากำไรอย่างเดียวหลายๆคนมาด้วยใจญาติโยมที่มากวนกะละแมมาปลูกผักไม่ได้มีรายได้อะไรเลยรายได้จากการที่ขายผักรายได้จากการกวนกะละแมก็ดีโยมก็ตั้งเป็นกองทุนแล้วก็เพื่อจะทำบุญ นอกจากทำบุญที่วัดหุบกระทิงเองก็ยังไปทำบุญที่ต่างๆ แล้วก็จะมีกองทุนมีบัญชีที่โยมจำหน่ายแล้วเนี่ยก็เข้าในบัญชีมีโยมดูแล
อุปสรรคมีบ้างครับสำหรับคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่นะครับ อาจจะมีแนวคิดที่ขัดแย้งกันนะครับ เราก็ใช้กิจกรรมในด้านศาสนานะครับ เป็นการหล่อหลอม ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ว่าทุกวันนี้ โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ เราต้องมีการปรับตัวครับ
อย่างเราเจอปัญหาคือโยมไม่เข้าใจ พระทำไมต้องทำวัดให้วุ่นวาย พระมันทำไมต้องมาขายกาแฟอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ เราก็พยายามอธิบายตรงนี้เราทำเพื่อประโยชน์ชุมชนที่เราทำเนี่ยถ้าเรามองกลับกันมันเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาดูแลวัดตรงนี้ก็เป็นรายได้เป็นอาชีพของเขาแล้วที่เรามาทานกาแฟเนี่ยเราก็ได้ทำบุญไปด้วยเพราะว่ารายได้หลังจากการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็เข้าทำนุบำรุงวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นการพัฒนาวัดต่อไปแล้วก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราไม่ได้ทำในทางธุรกิจพระไม่ได้ไปนั่งชงกาแฟเองก็มีลูกศิษย์ลูกหาทำหมดดูแลหมดเพียงแต่ว่าเราก็เป็นคนดูแลอยู่เบื้องหลัง
ได้บุญค่ะ <laughs> เราได้ความสุข <laughs> ถ้ามาวัดช่วงเช้าไปแล้วก็ไปทำงานที่บ้าน
เมื่อก่อนวัดเคยเป็นศูนย์รวมแต่พอมีอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์มี Wi-Fi อะไรอย่างนี้มันทำให้ผู้คนห่างเหินจากวัดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย ไม่ได้เข้าวัดก็เลยมีคนเข้าวัดน้อยก็เลยต้องทำสถานที่ที่แบบดึงคนเข้ามาในวัดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีโยมก็เข้าใจมากขึ้นเราทำเพื่อชุมชนชุมชนมีรายได้วัดมีคนรู้จักมากขึ้นมีคนมาท่องเที่ยว โยมก็ได้มาทำบุญได้มาเห็นการพัฒนาของวัด แล้วเราก็พยายามทำให้วัดเนี่ย คู่กับชุมชน ชุมชนต้องมีส่วนร่วมต้องมีประโยชน์มีรายได้พยายามทำวัดให้เป็นธรรมชาติเราไม่ได้เน้นในด้านวัตถุอะไรจะต้องไปสร้างพระใหญ่จะต้องไปสร้างเสนาสนะใหญ่ๆเน้นก็คือธรรมะคือธรรมชาติก็ต้องไปด้วยกันเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็ถือว่าเราทำเหตุให้มันดีแล้วผลมันก็ดีมาเองคือเราก็ไม่ได้วางแผนไปไกลมากมายแต่ว่าเราก็จะพยายามจะอยู่กับปัจจุบันก็คือทำปัจจุบันให้ดีถ้าเหตุดีผลก็ดีให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยยังดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปหมายถึงว่ากับวัดในชุมชนการมีส่วนร่วมผู้นำชุมชนมาร่วมกัน โดยที่วัดเราเนี่ยสนับสนุนเป็นศูนย์กลาง ของชุมชนนึกถึงย้อนถึงอดีต ที่ว่ามีอะไรเราก็มาร่วมกันมาจัดกิจกรรมที่วัดเนี่ยเราอยากจะได้วิถีเก่าๆกลับมาเพราะว่าสมัยนี้เราก็จะมันห่างวัดก็จะมีที่อื่นที่ไปเยอะแยะมากมายคนก็จะห่างวัดไปเรื่อยๆเราก็พยายามทำตรงนี้เพื่อจะดึงคนให้เข้าวัดมากขึ้นมีอุบาย แล้วเราก็ค่อยสอดแทรกเรื่องของทานศีลภาวนาเรื่องธรรมะอะไรนะเราก็จะมีโอกาสสอดแทรกมากขึ้นถ้าคนเปิดใจเข้ามาวัดแล้วเนี่ยเราค่อยๆดึงดูดไปเรื่อยๆ
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ